สวัสดีครับ ขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่อสอน วัดใหม่ราษฎร์นุกูล อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นเหรียญเนื้อทองแดง เหรียญที่สอง เหรียญหลวงพ่อบุญส่ง วิสารโท วัดหนองหว้า ตำบลด่านคล้า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เป็นเหรียญเนื้อทองแดง